บทที่สามสิบห้า คุณน้องจะเดินซื้ออะไร เดินดูอะไร เชิญตามสบาย ไม่ต้องเกรงใจและกังวลใจกับผมหรอก นึกว่าผมไม่ได้มาด้วยก็แล้วกัน คุณน้องจะได้สะดวกสบายใจ ปริยนุชได้แต่นิ่ง ฟังคำพูดของนายสุริเยน โดยไม่ได้พูดคัดค้านว่าอะไร เพราะเธอค้นหาคำพูดไม่ได้ ซื้อผ้าสำหรับไปงานที่สุริยาของผมใช่ไหม เขาถามยิ้มยิ้ม ขณะที่รอข้ามถนน สีหน้าของปริยานุชปรากฏรอยเก้อกระดากเมื่อตอบเบาๆว่า ใช่ค่ะ ระวังรถจี๊ปทางขวามือ เดี๋ยว คุณน้องอย่าเพิ่งข้าม เห็นไหมครับ รถรางทางซ้าย พงศูนย์เอ่ยเตือนเด็กสาวทุกระยะที่ข้ามถนนด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยน และบ่งบอกถึงความห่วงใย ซึ่งทำให้ปริยานุชอดที่จะเหลือบมองดูเขาอย่างขอบคุณไม่ได้ ทั้งแอบคิดว่า แต่เธอกับ ซึ่งเป็นเพียงคนอื่น พงศูนย์ยังเอาใจใส่ถึงเพียงนี้ กับนาฏวดีพี่น้อยของเธออันเป็นคู่มั่นของเขา จะสักเพียงไหน ถ้า ถ้าโอบอุ้มไว้ได้แล้ว ปริยานุชคิดว่าพงศูนย์คงจะไม่ยอมให้ปลายเท้าของพี่สาวเธอ สัมผัสพื้นดินแน่นอน ไม่ต้องเกรงใจผม เดินดูให้ถูกใจเสียก่อนแล้วค่อยซื้อ ชายหนุ่มกระซิบบอกน้องสาวของคู่มั่น เมื่อเขาสังเกตเห็นกิริยาของเธอ รู้ว่าเกรงใจเขา หลังจากเข้าไปดูผ้าสามร้านแล้ว แต่ยังไม่ตกลงใจซื้อ คุณน้องชอบสีฟ้าใช่ไหม พงศูนย์ถาม นางสาวนวกิจมองดูเขาอย่างฉงน พร้อมกับตอบว่า ค่ะ นายสุริเยนหัวเราะเบาๆ เมื่อรู้ว่าปียานุชกำลังแปลกใจที่เขาทายจิตใจของเธอถูก ผมเดาว่าคุณน้องชอบสีฟ้า ก็เพราะแลเห็นจับแต่สีฟ้าดูทั้งนั้น ส่วนพี่น้อยของคุณน้องก็สนใจแต่สีชมพู เขาเอ่ยถึงคู่มั่นด้วยเสียงอันแจ่มใส พี่น้อยชอบสีชมพูค่ะ แต่น้องสาวของพี่น้อยชอบสีฟ้า พงศูนย์กล่าวต่ออย่างสนิทสนมเป็นกันเอง ในที่สุด เมื่อเดินผ่านร้านขายผ้าแห่งหนึ่ง พงศูนย์ก็หยุดชะงักและบอกปริยานุชว่า นั่นไงครับ ผ้าลูกไม้สีฟ้า สวยออก คุณน้องไม่ชอบหรอกหรือ ปริยานุชยิ้มจืดชืด เมื่อมองตามชายหนุ่มเข้าไปในร้านนั้น เด็กสาวอยากจะบอกเขาว่า เธอชอบผ้าชิ้นนั้นที่สุด และแอบเมียงมองมันมาหลายวันแล้ว แต่เธอก็ไม่อาจจะซื้อมันได้ ในเมื่อหนึ่งเมตร ราคาเกือบสองร้อยบาท ซึ่งเธอมีเงินงบประมาณสำหรับซื้อผ้าไปงานของเขาในครั้งนี้ เพียงสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง เออ เด็กสาวอึกอัก พงศูนย์เดินเข้าไปชิดตู้กระจกที่เขาโชว์ผ้านั้นไว้ พลางหันมาถามปริยานุชซึ่งเดินมาหยุดอยู่ใกล้ๆเขาว่า คุณน้องชอบใช่ไหม ไม่ ไม่ชอบค่ะ เธอพูดเสียงละห้อยเมื่อจำใจปฏิเสธ นายสุริเยนยิ้มเล็กน้อย เมื่อแลเห็นดวงตากลมโตทั้งคู่ของปริยานุชยังจับจ้องอยู่ที่ผ้า ซึ่งเธอปฏิเสธว่าไม่ชอบอย่างอาลัย ไม่สวยหรือ เขาถามอีก สวยค่ะ ถ้าเช่นนั้นทำไมคุณน้องไม่ชอบ นายสุริเยนแกล้งซัก นางสาวนวกิจคนสุดท้ายอ้ำอึ้งอยู่อึดใจหนึ่ง แล้วก็ตอบว่า ร้านนี้ขายของแพงออกค่ะ น้องเกลียด ไม่อยากซื้อ เธอเผลอพูดน้องกับเขา พงศูนย์หัวเราะชอบใจเบาๆ ได้ยินคำแก้ตัวอย่างเด็กๆของปริยานุช ซึ่งพอเขาจะรู้ดีว่าเหตุใดจึงปฏิเสธว่าเธอไม่ชอบผ้าแสนสวยชิ้นนั้น เมื่อคุณน้องไม่อยากซื้อก็ไม่เป็นไร ผมซื้อเอง พูดจบเขาก็พาพาสาวร่างสูงสง่าก้าวเข้าไปในร้านนั้น โดยทิ้งให้ปริยานุชยืนงงอยู่คนเดียว พอได้สติ เธอก็รีบตามเขาเข้าไปเพื่อเตรียมคัดค้าน แต่แล้วริมฝีปากที่เตรียมจะเผยอพูดของเธอก็ต้องปิดสนิท เมื่อพบพงศูนย์กำลังให้คนขายผ้า ชาวภารตะวัดผ้าลูกไม้ลายเดียวกับที่โชว์อยู่หน้าร้าน แต่ผ้าผืนนั้นเป็นสีชมพู คนขายบอกว่าเขาบอกว่าสามเมตรก็พอสำหรับชุดธรรมดา จริงหรือครับสำหรับคุณน้อง พงศูนย์หันมาปรึกษา ค่ะ ปริยานุชรับคำเสียงแผ่ว ด้วยรู้สึกละอายตนเองที่หลงคิดว่าเขาจะซื้อให้ตน และเตรียมจะเข้ามาคัดค้าน ฉะนั้นเธอจึงไถลเรื่องไปดูผ้าอีกทางด้านหนึ่งเสีย อีกครู่ต่อมาชายหนุ่มก็เดินเข้ามาอยู่ใกล้ๆและถามว่า คุณน้องชอบชิ้นไหนอีกไหม เด็กสาวส่ายหน้าช้าๆ ไม่ค่ะ พงศูนย์ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเวลา พร้อมกับพึมพำเบาๆว่า เกือบเที่ยงแล้ว คุณน้องหิวหรือยังครับ ประโยคหลังเขาถามปริยานุชขณะที่เดินออกมาจากร้านขายผ้าแห่งนั้น ยังค่ะ เธอรีบบอกและรู้สึกอึดอัด เมื่อได้ยินพี่เขยในอนาคตของเธอพูดว่า แต่ผมรู้สึกหิวนิดๆแล้ว คงไม่เป็นไรกระมัง หากคุณน้องจะทานอาหารกลางวันกับพี่ชายของคุณน้องสักมื้อ คำพูดของผู้เกิดก่อน เปิดทางการปฏิเสธของปิยานุชอีกเช่นเคย อนิจจา ยิ่งปรารถนาห่างไกลเขาเพียงใด เธอก็ยิ่งต้องมาพัวพันใกล้ชิดเขาเพียงนั้น ทานแถวนี้ก็ได้ค่ะ ร้านไหนอร่อยคุณน้องทราบไหม ไม่ทราบหรอกค่ะ ถ้าคุณน้องยังไม่อยากไปไกล หาอะไรทานแถววังบูรพาดีไหม ขับรถไปอีกนิดเดียวเท่านั้น เขาถามเธออย่างเอาใจ ตามใจคุณพงศูนย์ค่ะ ปริยานุชตอบ เธอรู้สึกไม่สบายใจที่จะต้องเดินเคียงข้างนายสุริเยนไปยังที่ใดที่หนึ่ง ด้วยรู้สึกว่าตนเองต่ำต้อย แม้จะเดินเคียงข้างสุภาพบุรุษผู้โก้หรูสง่างาม อย่างเขาเพียงครั้งคราว ไม่ใช่เดินเคียงข้างเขาตลอดชีวิตก็ตาม เด็กสาวก้าวขึ้นไปนั่งบนรถอย่างเลื่อนลอย พลางก้มลงมองดูนาฬิกา พลางก้มลงมองดูตนเองอย่างสมเพชเมื่อพบว่าอยู่ในชุดกระโปรงผ้าลินินสีน้ำเงินเข้ม และเสื้อเชิ้ตสีขาวจุดฟ้า ซึ่งแลดูไร้ราคาค่างวดเสียจริงๆ เมื่อเทียบเคียงกับพงศูนย์สุริเยน ชายหนุ่มเปิดประตูรถให้ปิยานุชเรียบร้อยแล้ว เขาก็เดินอ้อมไปนั่งประจำที่คนขับ ก่อนที่จะสตาร์ทรถออกไปจากที่นั้น นายสุริเยนได้ส่งถุงกระดาษสีน้ำตาลที่เขาถือมาให้ปริยานุชและพูดว่า ผมฝากให้พี่น้อยของคุณน้องถุงหนึ่ง เด็กสาวรับมาอย่างงงๆ เพราะสุบถุงกระดาษที่พงศูนย์ส่งมานั้นรวมสองถุงด้วยกัน ซึ่งเธอพอจะเดาได้ว่าสิ่งที่อยู่ในถุงนั้นก็คือผ้าลูกไม้แสนสวยนั่นเอง สีหน้าอันงุนงงของปริยานุชทำให้ใบหน้าอันคมสันของพงศูนย์ปรากฏรอยยิ้ม ก่อนที่จะกล่าวว่า อีกถุงหนึ่งเป็นของคุณน้อง คุณน้องเปิดดูก็คงรู้ว่าถุงไหนเป็นของคุณน้องเป็นของคุณน้อย เออ ปริยานุชพูดอะไรไม่ออกเมื่อรู้ว่า เธอได้เป็นเจ้าของผ้าแสนสวย ราคาแพง ซึ่งเธออยากได้เป็นนักหนาแล้ว คุณน้องลองหยิบออกมาดูสิ สีของมันสวยเหมือนที่ สวยเหมือนที่โชว์ไว้หรือเปล่า เขาบอกอย่างเอ็นดู พร้อมกับสตาร์ทรถออกจากที่นั้น มัน มันสวยมากค่ะ แต่ดิฉันไม่อยากได้มันหรอก ปริยานุชตอบเสียงแผ่ว คุณน้องอย่าคิดอะไรมาก ในเมื่อสิ่งของสิ่งนั้น คุณน้องไม่ได้รับจากคนอื่น มันเป็นของที่คุณน้องได้รับจากพี่ชาย อีกไม่ช้า ผมก็จะเป็นพี่พงศูนย์ของคุณน้องแล้ว เสียงของนายสุริเยนอ่อนโยนระรื่นหู แต่มันแพงและเป็นการรบกวนคุณพงศูนย์เกินไปค่ะ ผมคิดว่าเรายุติเรื่องนั้นกันก่อนดีกว่า เพราะถึงร้านอาหารแล้ว คุณน้องช่วยคิดซิว่าเราจะทานอะไรดี พงศูนย์ตัดบทเมื่อเขาได้พารถมาจอดที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง ปรียานุชนวกิจรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเมื่อเดินตามพงศูนย์เข้าไปในร้านอาหารแห่งนั้น ทั้งคู่ทั้งนี้ก็เพราะรู้สึกว่าเธอและคู่หมั้นของพี่สาวได้ตกเป็นเป้าสายตาของคนเกือบทุกคู่ในที่นั้น และบางครั้ง เธอก็จะแลเห็นใครต่อใครก้มศีรษะกันให้นายสุริเยนเป็นการทักทาย เมื่อเขาเดินผ่านไปพร้อมกับบุคคลเหล่านั้นก็จะมองละเรื่อยมายังเธอ ฉะนั้นอาหารกลางวันมื้อนี้จึงผ่านลำคอของเด็กสาวอย่างไม่สู้สะดวกนัก เพราะไหนจะกังวลใจว่าตนเองอาจทำให้พงศูนย์อับอายขายขี้หน้าที่เอาเด็กกระโปโลอย่างเธอมาเดินเคียงข้าง และไหนจะหวนระลึกถึงครั้งหนึ่งที่สุริยาน้อย ซึ่งเธอเคยร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับเขา ครั้งนั้นเมื่อเขาอยู่ในสภาพของคนตาพิการ เธอคอยช่วยเหลือและคอยเอาอกเอาใจเขา ในระหว่างร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน ด้วยฐานะของนาฏวดีนวกิจ คู่หมั้นของเขา แต่มาครั้งนี้เขาได้กลับเป็นฝ่ายคอยเอาใจช่วยเหลือเธอ ตามหน้าที่ของสุภาพบุรุษ เขาปฏิบัติต่อเธอเหมือนเป็นน้องเล็กๆ ที่เขาจำต้องเอาใจใส่ เขาช่างเป็นพี่ชายที่แสนดีต่อเธอเสียจริงๆ ไม่น่าเสียดายวันและเวลาที่เธอได้สละให้เขาที่สุริยาน้อย แม้แต่น้อย เพราะเขาเป็นคนใจดี โอบอ้อมอารีต่อผู้น้อยเช่นนี้เอง ที่คนที่สุริยาและสุริยาน้อยจึงจงรักภักดีต่อเขานัก พี่น้อยของเธอคงจะทำบุญไว้สูงแต่ชาติปางก่อน จึงได้รับความรักจากผู้ชายที่ดีพร้อมเช่น พงศูนย์สุริเยนผู้นี้ ในที่สุดอาหารกลางวันมื้อนั้นก็ผ่านไปด้วยดี ต่อจากนั้นพงศูนย์ก็เตรียมพาปียานุชไปส่งที่บ้านชื่นชีวาตามความประสงค์ของเธอ และขณะที่นั่งมาในรถนั้น เขาได้ชวนเธอสนทนาขึ้นว่า วันนี้คุณน้องค้างที่ชื่นชีวาเหรอครับ ไม่ได้ค้างหรอกค่ะ คอยพบพี่น้อยตอนเย็นแล้วก็จะกลับค่ะ เด็กสาวตอบ ถ้าเช่นนั้นคุณน้องช่วยบอกคุณน้อยด้วยว่า บางทีค่ำนี้ผมอาจจะมาชื่นชีวาไม่ได้ แต่พรุ่งนี้ผมจะมาแน่ ค่ะ แต่ประเดี๋ยวคุณพงศุนไม่แวะที่ชื่นชีวาก่อนเหรอคะ ผมเห็นจะไม่แวะ เพราะบ่ายสองผมมีธุระ พงศูนย์ตอบยิ้มยิ้ม ยามใดที่ปริยานุชเผลอตัวพูดกับเขาประโยคที่ยืดยาวแล้ว พงศูนย์จะตั้งใจฟังเธอพูดอย่างสนใจ และฟังอย่างพอใจ ในเมื่อเสียงของปริยานุชช่างคล้ายคลึงกับเสียงนาฏวดีของเขาเหลือเกิน ครั้นแล้วเบนซ์สามร้อยคันงามของนายสุริเยนก็ได้มาจอดสนิทอยู่ที่หน้าชื่นชีวา ผมขอส่งคุณน้องเพียงแค่นี้ เรียนคุณอาทั้งสองด้วยว่า ผมมีธุระไม่อาจเข้าไปกราบท่านได้ ค่ะ พงศูนย์จัดแจงเอื้อมมือไปเปิดประตูรถให้เด็กสาวและส่งถุงผ้าทั้งสอง ซึ่งปริยานุชวางไว้ก่อนลงไปรับประทานอาหารให้เธอ นางสาวนวกิจคนสุดท้าย ประนมมือขึ้นไหว้เขาก่อนที่จะรับถุงผ้านั้นมาพร้อมกับพูดว่า ดิฉันลาและขอบพระคุณมากค่ะสำหรับผ้า นายสุริเยนรับไหว้ด้วยใบหน้าอันยิ้มแย้ม เขาไม่ได้พูดว่าอะไรนอกจากมองดูเธออย่างปราณี ปริยานุชมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เขาเกิดความเอ็นดูและปราณีสงสารรักคนกัน อย่างน้อยก็อาจจะเป็นเพราะเขาสังเกตเห็นเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เธอสวมใส่ ด้วยดูเธอช่างห่างไกลจากนาฏวดีคู่มั่นคนสวยของเขาเสียเหลือเกิน ปริยานุชแต่งกายด้วยเสื้อผ้าธรรมดาราคาถูกและไร้เครื่องประดับอันมีค่า ตกแต่งผิดกับนาฏวดีซึ่งมักจะอยู่ในซึ่งมักจะงดงามอยู่ในเสื้อผ้าราคาแพงและสวยหรูทั้งประดับประดาด้วยของมีค่า เมื่อพารถออกมาจากที่นั่นแล้ว พงศูนย์ก็อดยิ้มอยู่คนเดียวไม่ได้ เมื่อนึกถึงเสียงและห้อยและห้อยดวงตาละห้อยของปริยานุชขณะที่ปฏิเสธว่าเธอไม่ต้องการผ้าแสนสวยชิ้นนั้น โธ่เด็กเอ๋ยเด็ก นึกว่าใครเขารู้ไม่เท่าทัน อยากได้ใจแทบขาด ยังอุตส่าห์ปฏิเสธ สตางค์ในกระเป๋าเล็กที่กำไว้แน่นนั้นคงมีไม่กี่สตางค์หรอก ถึงไม่พยายามพูดว่าชอบ นายสุริเยนคิดถึงน้องสาวคู่มั่นอย่างขบขันและเอ็นดูระคนกัน ส่วนปริยานุชนั้นพอรถของพงศูนย์แล่นออกไปจากที่นั้นแล้ว เธอก็รีบเปิดประตูเข้าไปในบ้านชื่นชีวา และเมื่อพบผู้ให้กำเนิดทั้งสอง เธอก็ได้เล่าถึงการพบกับพงศูนย์ให้ฟังโดยตลอด รวมทั้งความเอื้ออารีที่เขาได้มอบให้เธอด้วย ไหนดูซิผ้าอะไรที่คุณพงศูนย์ซื้อให้ มารดาเอ่ยขอดู นี่ค่ะ สีชมพูของพี่น้อย ส่วนสีฟ้าของน้องค่ะ ปริยานุชส่งถุงผ้าทั้งสองให้มารดา คุณนายพนอรับผ้าถุงนั้นมาเปิดออกดู ครั้นแลเห็น หล่อนก็อุทานว่า อุ๊ย สวยดีนี่ สีชมพูของแม่น้อยหรือ เยน้อง ค่ะ เม็ดหนึ่งคงเกือบสองร้อยกะมั้ง ไหนดูของน้องบ้างสิจ๊ะ สีอะไร สวยไหม ผู้ให้กำเนิดพูดพร้อมกับหยิบเอาถุงของปริยานุชมาเปิดออกดูบ้าง แต่พอแลเห็นว่าเป็นผ้าชนิดเดียวกันกับนาฏวดี แต่ต่างกันสีแต่ต่างสีกัน หล่อนก็ถามว่า น้องไปขอคุณพงศูนย์เธอหรือเปล่านี่ เปล่าค่ะ เธอซื้อให้น้องเอง ปริยานุชรีบบอกมารดาให้เข้าใจ เราคงไปยืนลูบคลำเมียงมองให้เธอรู้แล้วสิว่าอยากได้ เคยตัวจริงเชียว ยีน้องเนี่ย แม่เกลียดนัก คนมักได้นี่ มารดาทำตำหนิ น้องไม่ได้เป็นลูบคลำเมียงมองหรอกค่ะ คุณพงศูนย์เขาซื้อให้น้องเองจริงๆ ถ้าน้องแลเห็น เธอกำลังซื้อ น้องก็คงปฏิเสธ น้องมัวเดินไปดูผ้าทางอื่นจึงไม่ทราบ น้องมาทราบตอนเมื่อเธอขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว และเอามาให้น้องเมื่อตอนขึ้นรถค่ะ ปริยานุชพูดเสียงเครือเมื่อถูกมารดาตำหนิ ฉะนั้นคุณปนดผู้เป็นบิดาจึงได้พูดขัดขึ้น ฉันคิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้น คุณพงศูนย์เธอคงเห็นว่า น้องกำลังหาซื้อเสื้อผ้าอยู่ เมื่อเธอซื้อให้น้อย ก็เลยต้องซื้อให้น้องด้วย ความจริงมันก็ไม่เห็นเสียหายอะไรนี่คุณ ถ้าคุณพนอเป็นคนซื้อให้ก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง นี่ คุณเป็นพงไม่ใช่ก็เหมือนญาติ ฉันน่ะ หมายความไม่ได้หมายความว่าอะไรหรอกค่ะ ที่พูดก็เพราะรู้สึกเกรงใจคุณพงศูนย์เธอ อีกอย่างหนึ่ง ดิฉันได้ยินยายน้องเขาพูดมาเสมอนี่คะว่าไม่อยากได้ของของใคร คุณนายพนอประชดธิดาคนเล็ก ปิยนุชรู้ได้ทันทีว่ามารดาของเธอกระทบ กระทบไปถึงเรื่องที่เธอปฏิเสธ ไม่ยอมรับของฝากจากปีนังของวิรัตรัตนวงศ์ประมุขของบ้านชื่นชีวา หัวเราะขึ้นเบาๆ พลางดูปิยนุชอย่างเอ็นดูเมื่อพูดว่า ของมันไม่ถูกใจก็ไม่อยากได้นะสิ จริงไหมน้องของพ่อ เด็กสาวยิ้มกับบิดาโดยไม่ตอบว่าอะไร เวลาพบคุณพงศูนย์น่ะไปทำเงอะงะให้เธอสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่าล่ะ มารดาเปลี่ยนเรื่องใหม่ เปล่าค่ะ เมื่อเปล่าก็ดีแล้ว คอยระวังตัวหน่อย อย่าให้เรื่องแตกเพราะเราก็แล้วกัน คำพูดของคุณนายพนอผู้เป็นมารดา ซึ่งพูดเป็นเชิงสั่งนั้น ทำให้ปรียานุชคิดได้เสียและน้อยใจละคนกัน ในเมื่อเธอนั้นได้พยายามทุกอย่างเพื่อให้เรื่องนี้เป็นความลับตลอดไป สำหรับพงศูนย์ สุริเยน ทั้งๆที่เธอไม่ได้มีส่วนได้ส่วนดีอะไรด้วยแม้แต่น้อย ปรียานุชฝืนใจสนทนากับผู้ให้กำเนิดทั้งสองอีกครู่หนึ่ง แล้วก็เลี่ยงขึ้นไปพักผ่อนยังห้องนาฏวดีพี่สาว และรอคอยการกลับจากบริษัทของผู้เกิดก่อน พอมาอยู่คนเดียวตามลำพัง ปรียานุชก็คลี่ผ้าสีฟ้านั้นออกทาบกับตัว เมื่อมายืนอยู่หน้ากระจกเงาบานใหญ่ พร้อมกับยกมันขึ้นทาบกับทรวงอกอย่างแสนรัก เสียงอันอ่อนโยนระรื่นหูของพงศูนย์ ยิ่งก้องอยู่ในหูไม่จางหายด้วยประโยคที่ว่า คุณน้องอย่าคิดอะไรมาก ในเมื่อของสิ่งนั้นคุณน้องไม่ได้รับจากคนอื่น มันเป็นของพี่ชายคุณน้อง มันเป็นของที่คุณน้องได้รับจากพี่ชาย เพราะอีกไม่ช้าผมก็จะเป็นพี่พงศูนย์ของคุณน้องแล้ว เพราะอีกไม่ช้าผมก็จะเป็นพี่พงศูนย์ของคุณน้องแล้ว เด็กสาวท่องทวนเบาๆอย่างเศร้าสร้อย น้องยินดีค่ะที่จะได้คุณพงศูนย์เป็น น้องยินดีค่ะที่จะได้คุณพงศูนย์มาเป็นพี่พงศูนย์ของน้อง น้องคงรักพี่พงศูนย์เท่านี้สิคะ ปริยานุชกระซิบบอกตัวเองและไม่เข้าใจตนเองว่า เหตุใดจึงมีหยาดน้ำตา ขังคลออยู่ที่ดวงตาทั้งคู่ เมื่อโอบกอดผ้าชิ้นสวยนั้นไว้แนบแน่นราวกับเกรงว่าใครจะมันพรากมันไปจากเธอฉะนั้น ในที่สุดวันงานบ้านสุริยาก็มาถึง คุณนายเพ็ญกับเฟื่องเพชรได้มาช่วยเกะกะแต่กลางวันตั้งแต่ยังไม่ทันถึงกำหนดเวลางาน นางสาวสุวานิชได้ตีโน่นตีนี่อยู่ตลอดเวลาจนคุณนมสะอาดรู้สึกขัดตอน จนคุณสะอาดรู้สึกขัดเคือง ตายตายใครเป็นคนออกหัวคิดให้เอาไฟฟ้าไปติดตามต้นสนนะคะคุณนม เยคุณยายสาวถามเถียงเสียงแหลม ท่านขุนค่ะ กลางคืนเวลาเปิดไฟแล้วคงเหมือนกับท้องสนาม หวงเวลามีงานนะคะ หนู หนูพูดเสียงหัวเราะแล้วซักผลซักถามเอาเหตุผลกับชื่นชีวาว่า ที่หลังสระ ที่สระหลังตึกเวลาเปิดน้ำพุใช้ไฟเปิดสีเขียวด้วยหรือเปล่าคะ ดูเหมือนจะใช่ค่ะ คุณนมตอบอย่างเสียไม่ได้ ทั้งคู่รู้สึกขวางเมื่อเฟื่องเพชรทำท่าขวางวางโก้พูดจาว่า อ้อ นั่นค่อยยังช่วยหน่อย เอ นี่มันคู่มั่นพี่พงศุนไม่มาช่วยบ้างเหรอเจ้าคะ เธอย้อนถามในตอนท้าย คุณน้อยมาเมื่อวานนี้ค่ะ วันนี้กว่าจะมาถึง ก็คงจะเย็นเกือบได้เวลางานค่ะ ถ้าจะเตรียมตัวแต่งตัวให้สวยสวยเต็มที่ละสิยมั้ง วันนี้ใครๆอยากเห็นคุณผู้หญิงแห่งบ้านสุริยาในอนาคต พูดจบเธอก็ยิ้มเยาะหยัน เพื่อนของคุณพงศูนย์ดูเหมือนจะเคยแลเห็นกันแทบทุกคนแล้วนี่คะ เมื่อครั้งวันเลี้ยงฉลองมั่น คุณนมว่า โอ๊ย นั่นมันหลายปีมาแล้วค่ะ วันนี้คงได้แลเห็นอีกเป็นขวัญตา ฮึพูดไปพูดมา เฟื่องเห็นจะต้องชวนคุณแม่กลับสุวานิชไปแต่งเนื้อแต่งตัวบ้างดีกว่า เชิญเถิดค่ะ ผู้เกิดก่อนบอกอย่างโล่งอก มองดูหญิงสาวเดินส่ายสะโพกออกไปอย่างอ่อนระอาใจ พร้อมกับพึมพำอยู่คนเดียวว่า บุญเหลือเกินที่คุณพงษ์ของนมไม่เลือกเอาคุณเฟื่องมาเป็นคุณผู้หญิงของสุริยา ถ้าเลือกนมคงอายุสั้นเป็นแน่ ค่ำวันนั้นสุริยาแลดูงดงามตระการตายิ่ง เมื่อถูกตกแต่งด้วยไฟหลากสี จำนวนแขกที่มาดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นทุกๆวินาทีที่ผ่านไป พงศูนย์สุริเยน สง่างามในชุดสีเทาเข้ม ทั้งนี้เห็นจะเป็นเพราะเขามีนาฏวดีนวกิจ คู่มั่นสาวคนสวยคอยช่วยต้อนรับอยู่ใกล้ๆ คุณน้อยจำสจีได้ไหม นายสุริเยนถามคู่มั่นของเขา เมื่อเหลือบไปเห็นแขก ซึ่งกำลังผ่านการรับรองจากประตูใหญ่เข้ามา ครั้นแลเห็น นาฏวดีก็คิดอย่างฉงน เขาบอกว่า สจี รัตนวงศ์ เพื่อนของผมที่เคยมาในวันเลี้ยงฉลองมั่นของคุณน้อยกับผมไงครับ จบบทที่สามสิบห้า